สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามอยู่ทางบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่ สิบสามเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เริ่มงาน เริ่มงานแล้วค่ะ ค่ะ สายบุญก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะค่ะรอกลองยาวค่ะ ยังบ่ทันถึงเวลาค่ะค่ะ คือหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ อาหารการกินมีเพียบเด้อค่ะเด้ออาหารหลายอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยให้ชมบรรยากาศนะคะอ่ะ
เนี่ย
นี่โปรยทานของคุณนวลนี่ก็นวลชวี
มีมีหม้องนั่งบ่ เออคุณนวลชวีเพิ่นโปรยทานอ่าเข้ามาก็ได้แม่สิเข้ามา
กลางนอก ครับมาฮอดแล้วเด้อครับเด้อ
ขึ้นได้อยู่บ่แม่
ค่ะถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปแม่
อ้อ ขึ้น ขึ้นทีหลังก็ได้ดอกครับ
เออ
บัดรุ่นนั้นตาไว้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
มาฮอดแล้ว
เออ
แม่นค่ะ
นี่แหละนี่ก็คือเพิ่นนั่นส่งโปรยทานมาคุณนวลชวีเนาะค่ะเนาะได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
มื้อนี้ล่ะสิได้วาดโปรยทาน
<laughs> พอดีเป๊ะเลย
เออคือว่าดีโพดมาฮอดมื้อวานนี่เนาะค่ะ
แม่น้อย แม่น้อยต้องไปเปลี่ยนศีลมันบ่นี่
ครับผม
ค่ะ มาฮอดมื้อวานยามมื้อแลงเนาะค่ะ
เออมาฮอดมื้อวาน นางว่าต้องไปใส่กระโปรงญาติหมู่
<laughs>
โปรยใส่สาวรำวง ค่ะก็มีการละเล่นหลายอย่างเนาะค่ะมีกลองยาวพร้อมแล้วก็สิรำถวายชุดของแม่ครูแล้วก็แม่นกลองยาวเสร็จสิ้นจากกลองยาวแล้วก็สิแม่นเชิญปู่เนาะค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
ครับผม
เชิญปู่มารับรับต้นผ้าป่าค่ะแล้วก็สิมารับกลองยาวนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ จบจากนี้ไปก็จั่งแม่นวงดนตรีเนาะค่ะทางวงดนตรีของแม่ครูค่ะ
ครับผม
รับเชิญสาธิตทองจันทร์เนาะค่ะ
แห่แต่ปากทางเลยมาค่ะแม่ครู
ก็แห่เฮาอันนั้นเฮาแห่นี่ก็ได้
น่ะปากทางหม้องถนนนั่นเนาะ
แห่แห่เออบ่ว่าปากประตูเลย
บ่หรือว่าย่าง
ในปากประตูเนี่ย
ให้ให้กองยาวเพิ่นได้รำมาแต่ไกลๆนี่หั่นนะค่ะ
จะบ่ได้ย่างไกล เออกลองยาวมันยาก
บ่
รถเพิ่นเออ
อืมค่ะ
ครับบางเทื่อเพิ่นบ่มีเครื่องเสียง
อืม
นะ บ่มีไฟ
บ่รถมันมันมันเข้ามายากมันทางยากบ่เป็นหยังอืมถ้าเพิ่นบ่ได้เตรียมมาอันอันนั้นมา
ครับ
รถเข็นรถยู้น่ะค่ะก็เลยให้มันง่ายๆค่ะก็เลยว่าคือเราก็อันนั้นนำพอดีเราแห่ตอนนี้เฮ็ดพอเป็นพิธีจั่งซี้
เออ
ค่ะ
เอาเอาจานมาให้ลืมก่อน
นะ ค่ะเว้าเลยลืมติว่ายิ้ม
ถ้าเว้า
<laughs> ค่ะเว้าก็เลยลืมจานคันบ่ใส่ขันปู่ว่านิมนต์เลาบ่มาเดะเลาว่า
บ่ค่อยคิวความค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้
<laughs> เห็นบ่
เห็นว่าคิวว่าสิ
ได้เต็มๆเลย
ค่ะ
พี่น้องบ่ค่ะ
มื้อคืนแม่ครูก็
บอกก็ยิ้มอยู่เด้อเจ้ากับข่อยกับพี่น้องตัว <laughs> ไปออกเลขพี่น้องเลยเมื่อคืน
มื้อคืนก็นั่นตั่วปิดปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน
แม่นค่ะ
สามสี่เต็มๆครับมาตั้งหลายรอบสามสี่
ปู่
เนาะ
ปู่ว่าสินะคะแม่ครูสิบห้าค่ำเดือนสี่ออกหนึ่งห้าสี่สามตัว
ออกทางสามเพิ่นว่าอยู่ได้ยินเพิ่นว่าอยู่แต่แม่
ค่ะ
หาซี่ก็เลขพี่น้องไปเอาพี่น้องตลอด
ครูบ่ได้ซื้อนะ
สิบสิบห้าค่ำเดือนสี่ว่าซั่นปู่ว่า
ตอนรอบดึกนี่แหล้วตอนนั้นสองทุ่มครึ่ง
นั่นเด้ ตอนแม่นค่ะบ่ทันฮอดค่ะแม่ครูหกโมงแลงหกโมงกว่าๆสิทุ่ม
อืม ค่ะ คนกำลังกำลังเริ่มมาเนาะค่ะ เราก็ชมบรรยากาศไปนำเด้อค่ะ
ค่ะ
ทางช่องก็สิถ่ายทำให้เบิ่ง
ก็มีเพิ่นโทรมาอยู่เดะค่ะเพิ่นกำลังเข้ามาเพิ่นเอาน้ำมาว่าซั้น
เรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลายค่ะ โรงอาหารมื้อนี้หลายเด้อค่ะ
ค่ะ
แนวอยู่แนวกินหลายค่ะ เพียบ <laughs> มาแลกสิแลกเอาใบละพันคนละใบ <laughs> เพราะว่าบ่มีเงินน้อย <laughs> นางน้อยมีบ่แลกสองห้าเด้อ
ของวันมีบ่ ของวันมีอยู่บ่
เอามีบ่เอาใบละพันเถอะ
เห็นแม่บ่ ฮะ เห็นแม่บัตรนะ
ไปไหน
เราลงไปแล้ว ฮะ แม่เราลงไป
<laughs> เราลงบ่เป็นหยังเออเลาเออเลาขึ้นมาก่อนก็ได้ซั้นมีนางได้บ่
ว่าสิอั่นขึ้นทีหลังซั้นดอก
แล้วขึ้นมารอบหนึ่งแล้วได้ว่าขึ้นที่หลังแล้ว
อืมว่ามันหลายคนเดะมันนั่งบ่พอกัน หอปู่มันใหญ่โพด <laughs> อ่าแตงโม อ่าอาจารย์ไป
ให้ยิ้มแรกบ่
แจก
อืมแบกไว้เลี้ยวไปเห็นศูนย์แปดมื้อเจอดีซั่น
อืมศูนย์แปด
เนาะศูนย์แปดจัดได้เสี่ยเอก
จัดจะได้ครับโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
เอารอบหน้าก็ได้ดอก
บ่ได้ลงไปเอาอยู่รถ
อัน
ค่ะ อันนี้ก็คือการเตรียมเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้เอาเงินปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ฝากมาทางช่องเนาะค่ะ
ครับ
ถวายปู่นำแล้วก็มีต้นเงินนำมื้อนี้ค่ะ
ครับผม
มีต้นเงินแห่ต้นเงินเนาะค่ะเฮ็ดเป็นพิธี แล้วก็รวบรวมวันที่สิบห้าเด้อค่ะ วันที่สิบห้าแม่ครูต้องเฮ็ด
โป่งปูต้องใส่บ่
ต้นผ้าป่าไปต้นกฐินน่ะค่ะกฐินรวมเนาะค่ะ เป็นกฐินรวมคือวันที่สิบห้าเด้อค่ะ วัดป่าบ้านมืดวัดปู่เททองค่ะอ่าเข้ามาโลดแม่สองคนนั่งนั่งได้อยู่ค่ะ
คุณแม่บอกไป
คุณแม่สลอมบงหน่อยคือเก่าเนาะค่ะ
สาม
ครับผม
ถวายปู่สองพันบาท แม่ครูสามร้อยยิ้มสามร้อยนาคน้อยสองร้อยค่ะ รวมเป็นสองพันแปดร้อยนะคะเด้อนี่ของนาคน้อย แล้วก็ของยิ้มสามค่ะ
ครับ
ของแม่ครูสาม <laughs> เอายังตีเล็บอยู่
เออเดี๋ยวยังติดมือ
<laughs> สาธุขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อคุณแม่สลอมค่ะเพิ่นร่วมบุญมาทุกมื้อแม่นบ่ยิ้ม
ครับผมทุกมื้อครับ
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ร่วมมาทางช่องเพิ่นมามาตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ก็มีหลายผู้หลายคนที่แม่ครูบ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะเพิ่นก็ฝากมาทางช่องแม่ครูเออทางช่องแม่ครูว่าซั่น <laughs>
ค่ะช่องไม่ครัวเลยค่ะ
เออ
ช่อง
ค่ะ
ช่องไลน์
ช่อง LINE เว้าไปเว้ามาก็หลงหน้าหลงหลัง
ครับผม
ปู่เอ้ยอย่าพาเต้นนั่นแรงหลายเด้อมื้อนี้หั้นดอกเมียอยู่เด้อต้องให้รางวัลเด้อปู่มื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เออต้องให้ทิปมื้อนี้
ค่าเต้น
คันซั้นเต้นบ่งาม <laughs> มื้อนี้อาหารการกินเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็เฮ็ดมาคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดก้อยมาที่เป็นหม้อแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
โอ้คักเนาะคุณปู่กินข้าวบ่อิ่มง่ายดอก
เราเฮ็ดมาซุงวดเนาะรอบ
นั่งเว้าท่าปู่ค่ะปู่เพิ่นฉันข้าวอยู่ค่ะฉันข้าวสองรอบแล้วมื้อนี้
<laughs>
มื้อเช้านี้ให้วันจัด
อืม
การอาหารให้เนาะ
ก้อย
เฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังให้แล้วก็พร้อมทั้งคุณแม่เลามาใหม่อีกเลาก็หาให้ปู่อีกเนาะค่ะสนุกกินล่ะปู่มื้อนี้ <laughs> สนุกกินซื่อ
เอาแม่นๆเด้อปู่
อืม
อืม
น้ำใสใจจริงก็มีของปู่มื้อนี้ เออ ใครให้ว่ามื้อนี้ก็รอลุ้นบ่แน่ปู่เพิ่นสิมีทีเด็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ เราก็รอติดตามเพราะว่าก็รอทางนี้อยู่ เพราะว่ากลองยาวบ่ทันมาฮอดเนาะค่ะ รอกลองยาว เดี๋ยวนี้จักโมงแล้ว ก็แต่ว่าก็ได้บอกเพิ่นอยู่ดอกว่าว่าสามโมงเนาะ
ตอนนี้สองโมงค่ะแม่ครู
อืม แต่สมพอเพิ่นบ่ทันมา
สองโมง
สองโมงสิบห้านาที
บ่ทันฮอดเวลา <laughs> เพิ่นก็บ่ทันมาดอกบ่ทันฮอดเวลาเนาะ ก็กินข้าวรอเด้อค่ะกินข้าว
อายิ้ม
ครับ
รอกินข้าวท่า
ครับผู้ใดผู้ใดอยากมาซื้อลอตเตอรี่ก็มาได้ครับเด้ออยู่บ้านแม่ครู่
อาหารการกิน
แม่น
ค่ะ
หลาย
หลายค่ะ
หาหมานเนาะค่ะ
หลายก็อยู่ในแผงอัน
ๆครับหนึ่งสอง
อ่า พ่อ
สามสี่
พ่อเขยิบเข้ามาก็ได้ เออ แม่รอดเข้ามา
อ๋อ
อ่า เขยิบเข้ามาอีก
เนี่ยนี่ก็บ่ได้
หกเก้าเก้า
อะไรนะ
หนึ่งหกร้อยเก้าเก้า
แม่ปลามานั่งแก่เลย
ได้บ่ล่ะ ค่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ที่แม่ครูหยิบจับบางหนึ่งหันหนึ่งเจ็ดนะคะ
พี่กำลังยับอีกพี่กำลัง
มีหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ ที่แม่ครูไปหยิบไปจับบางหันนะคะ มื้อนี้คุณแม่หล่อคนสวยก็มาค่ะ คุณพ่อกบแล้วก็พร้อมทั้งคุณแม่ปัทมาเนาะค่ะ อ่า มาร่วมพิธีร่วมงานตลอดเนาะค่ะ แม่ผู้ลางคนถามหาแม่แซ่บเวอร์ค่ะ แม่แซ่บเวอร์อั่นยังบ่มา <laughs> น้ำท่วมอยู่
นาคน้อย
น้ำท่วม
นางน้อยเพิ่นขอจาน
ขอจักจานแหน่
ก็
เพิ่นนับดอกไม้อยู่
ปูว่าสิละนาคน้อยนับดอกไม้เท่าใดเก้าคู่หาคู่ออกเก้าหา
<laughs> เทิงเก้า
จานหนึ่งจาน
เทิงเก้าเทิงห้าติ
จ้า
ค่ะ เพราะว่าได้เตรียมซะก่อนเนาะค่ะ เตรียมเพราะว่าก็จักหน่อยเนาะค่ะ จักหน่อยคนก็มาก็สิได้ลงไปข้างล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็รอบเช้าเอาซะก่อน
จ้า
คุยกับปู่ก่อน กินอิ่มไปปู่เดี๋ยวนี้
ว่าพอได้อาหารเช้าเนี่ยปูพอได้ค่าก้อยคือ
<laughs> บ่ได้ค่าก้อยเด้อติ ค่าทิปหมอลำเด้
ก้อยเด้อ แม่นค่ะติปหมอลำ
ครับ เอฟ ซี ว่าขอรอบเช้าว่าซั่นว่าให้พอได้ค่าทิปหมอลำว่าซั่นว่า
อืมพอได้ทิปหมอลำบ่ติ
ขอนำปู่ ครับ
ค่ะ อ่า สินิมนต์ปู่อิ่มแล้วติเอาปู่ลุกมา
ครับ
<laughs> เอาล่ะอย่ากินโดนหลาย <laughs> ลูกหลานท่าจะกลับไปกินใหม่ก็ได้ดอก ลูกหลานนิมนต์หมดมื้อมื้อนี้ เทิงนิมนต์เต้นบาด
เขียนเลยนะ
หมุนบึนๆปานบักคังแท้เนาะ
เขาได้ สองคนนะ
นั่งบ่ได้
บ่ได้แม่แล้วค่อย
ได้บ่
ขึ้นมาแม่เออ
โอ้ยเฮียหมองทาง
แม่แม่อันนี้ยับขึ้นทางนี้แม่
จังคือกันแม่เนาะ บอกให้ว่าได้ คือมองคือตาของคือ บอกให้ว่าได้ เป็นงั้นเขาบอกให้ว่านักเขิน
นักแขกโอ้
เว้ยสะอ่อนปูให้
เห็นว่าอีนางบุญรอด
เห็นจ้าแต่มันสะอ่อนให้
มันหนัก มันหนักเขินบอกให้ว่าได้ ปกติบอกให้แล้ว ตาเชิบแล้วนะ
อืม
พอจะเป่านอนผู้ใดว่าคือนอน
มากับกองเนี่ย
ปู่หั้นอยู่คอใหญ่แฮ่งสิเว้าบ่ได้เด้ปู่ว่า
โอ้ข้อก็คือโกงลูกก็คือเนาะ
แม่อยู่นางหน่อย
โอ้โอ้จะทรมานข้อเขาเนาะ
ปู
ว่าจังได
ลูกหลานขอจะ เสี่ยวน้อยๆในเปียงมันละไงคักแท้
เอาช่องเม็ดมัดแดงบอก
จ้า
หรือจะเอาช่องเม็ดมัดหู เออมะหูก็คือมะละกอ
จ้า
เนาะอ่ะก็จะไปน้ำมาหลังอ่ารับขันก่อน เออนะ ลูกร้านขายบุญเนาะเออผ่านทางช่องยิ้มแล้วด้วยเออมา ถวายปัจจุปัจจัยรวมขันแล้วพอเด้อให้มือโขกมือหลังมือโขกมือหมา เฮงๆแล้วก็รวยๆนะ
สาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้กับเอฟคือคือเก่า
ครับที่ยิ้มปู
เออเอฟคือผ่านทางช่องดึงมามาถวายปัจจุปัจจัยรวมเพื่อรวมขันพอเออบ่เบาโดนได้มือป้า
ครับ
จ้า
ป้าคือไปเต้นไหม
เห็นของยากมาแล้วปูเป้าแล้ววันนี้
ว้าจะร่องมือแถวจะเป่าหนีเด้อจะเป่าจะเป่าน้ำ
ลูกหลานเต้นน้ำเด้อปูเอ้ย
เขาเขามามามาด้วย
ได้ว่าน้อเลขมือว่าปู
เอออันนี้เอฟคือผ่านมาทำทำแกงเพื่อเออให้ให้หมาหมา
โอ้ยเห็นของยากมากแล้วเต็มไม่แล้วปูวันนี้
เออเอาเอามีการเพชรคือโอ้การเพชรเออว่าเป็นนักของตายของตายเออเอามือโขกมือหลับมือโขกมือหมา
แตงโม
เออนี่แตงโม
เงา
แตงโมให้กันกระโชกมือเอา เอาจะคือพ่อถือเป็นชื่อแล้ว
ค่ะ
ทางไหม
ครับ
ปูจะไปซื้อที่ปู
แตงโมจะปากจะปาก
แม่รอด
เออนั่งบุญรอดเออว่าใช้กับโปมาว่าเป็นนังว่าเป็นนัง เออมือโขกมือหลับมือโขกมือหมาเออนั่งบุญรอดเออเออ
จ้าสาธุสาธุ
เลยตรงกัน
มาไปโอ้ยมาบอกเลย
นี่พาพ่อ
อันนี้เอาเงินพาพร
จ้า
คือพอใจโชคว่ามึงเนี่ยคือได้โชครู้ใจเด้อ
จ้า
เออยื่นน้ำน่ะพยายามใช้น้ำแข็งหลายๆมันเปลืองน้ำแล้วเออ
จ้า
แล้วรวยพุดพุดพุดครั้งไง
นกครับ
มาอ้าวนกก็มาบ่นก อือนางนกก็มาเหรอ เอออือนางนกไปพอน้ำงามได้โกโกเกเกอะไรเด้ออยากขึ้นได้ไว้นะพ่อน่ะมันมันบ่งาม เมื่อน่ะคือ
เออจะไปฮือจะคือ ดูจะคือไหมนั่งบุรอด
จ้า
เออนั่งมุกเดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวฟ้า
จ้าปูจ้า
ได้
ปูทำกิจปู
เออทางนึงว่ะ เอออันนี้เขาคืออะไร
เอฟซีเสียเอกจะลงจะปู
เออเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขือเออกับอีนักกองกอดขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือวัดอายุวันนะสุขภาพเฮงเฮงรวยเออเอาเอา
เมื่อเราจะปู
เอาเมื่อไรป้าจันไป
เหลือตอนนี้
เออเอามาแล้วว่ะ
ถ้าจะได้เลขจะปู
เอาว่าวันนี้ว่ามาเต้นมา
เฝ้าบอกลูก
ว่าหาพันนึกว่ากินข้าว
จ้า
วันนี้นึกว่ามารับขันคือคือได้หรอ
จ้าขอค่าอาหารเลยจ้ะปู
ใช้ราคา
<laughs>
มันมาไม่ค่าย ค่ายขอเลยว่าไม่มันจะค่ายถวายไหม
เออ
บ่ได้เลย
คนละค่ายติปู
ถ้าเขาราคาเลยนั่งบอกบ่ได้นะ
จ้า
เออ ทำรับอาหารการกินโอ้มาถือไก่แท้
จ้าปู
มาถือไก่มาเที่ยวค่ะ
ตัวหาง
โยโย่ไว้คือคือได้กินบ่เต็มท้องมาได้
ตัวหางก็เป็นตาแซ่บแต่ปู
มาถือเต้นบ่ได้
เนื้อสดๆปูแซ่บแซ่บ
มาถือยังอืม โยโย่ไว้กันนะว่า อันนี้ขออาหารมือมันว่า
จ้าเพื่อ เอฟ ซี จ้ะปู
ขอติ๊บว่าติ๊บ
จ้า
ครับปู่
ขอติ๊บให้นั่งร่ำว่ะ
จ้าปูนั่งรำมาหลายเด้กองยาวพุ่นน่ะมีแต่สาวสำน้อย
ใครรู้หนาบ่เหี่ยวปานใดหวด
จ้าเอาเอาบ่เหี่ยวไปทางหน้าจ้ะปู
บอกเขาท่าดิ บอกเขาท่าดีไปเลย
จ้า
ถ้าผู้ใดชมเขาแล้วก็อ้วนหลังใช้กล้อง ได้เอาหนังเหี่ยวเหี่ยวหนังไปใช้กล้องนะมันหนักเกลียด
ผู้เฒ่าไว้ทางหลังนะจ้ะปู
โอ้เอาหน้าไทยได้เห็นว่ากระดาษน้องแมวได้พอ
ปู
เห็นว่ากระดาษเห็นว่าจังไหนพอกับว่ามาขี่ได้ปานใด
ปูออกพรรษาลาพระเจ้าลูกหลานก็อยากให้ปูผูกแขนให้แต่น้อ
เอออันซ้ำซ้ำน้อยก็มีปู สิบกว่าปีก็มีเดี๋ยว
อืม
ออกพรรษาราพระเจ้า
เบิ่ง
บาดนี้ถือว่าใดอือพ่อเอ้ยว่างหันกะว่าค้าพรรษาออกพรรษาแล้วถือถือบ่เลยขันว่าถือคือน้ำมาหอดบ้านเผาบ้านอือพ่อเด้อ เอ้ยว่าขันว่า
สิมาอยู่น้ำมันแล้วบ่ได้มาเผาดอกมาอยู่น้ำ
เผาว่าได้ดอกมันบ่ใหม่
เออ
เผาจังไดก็บ่ใหม่
บ่มีสิกินก็สิมาอยู่กินน้ำปูตัว
เออ เขาบ่อื้อ
<laughs> ปลาแดกอะไรปู
ลูกร้านเออลูกร้านเคยเขาดีขึ้นหลังอาหารการกินบ่อื้อบ่อยากได้อื้อนั่งบ่ดอก
จ้า จ้า
มาดูแล้วพอเขาเขาว่าได้คือมัน
จ้า
บ่อื้อบ่อยากเหมือนน้ำเขาบ่อื้อบ่อยาก เออคงคงค่ายหรือว่าชาค่ายกับถวายน้ำบ่เข้ามัน
จ้าปู
บ่ไม่ขาดขายหรือเรื่องอืมนี่แหละเขาเออขายบุญ ขายบุญคือเที่ยงแท้ ขายบุญคือกึ่งใจเออได้คือได้สั่ง ได้คุกน้ำบ่อได้โกทราชางไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อทำรักมือหนึ่งพอกระถือประท่านโชคราบให้ลูกให้ร้านดูดอกว่าไก่คือไก่ดำปานนั่นดอกได้กินก้อยเชื่อปาน
จ้า
เออแล้วกะมือมาหอระทบโคงานเนาะ
จ้า
เออมาถวายองค์ปูตาปูที่พระค้าปูผู้ปูบุญคุณกระตือกระทั่งเจ้าว่าเจ้าชอบพร้อมกับองค์ปูพญานาค เออร่ำถวายสักการะบูชาพร้อมกับกองเงา กับวงดนตรีของหอมหวนเทพรุ่งเรือง
เอ๊ะซื้อมวนแน่เนาะ
ปะเถอะผู้ใดแต่งให้เนาะ
ผู้ใดใส่ให้เนาะสมาซื้อมวน
เนาะมาคือมวนเนาะบอกคือเออ
ครับปู
เออเอารูปอีปูขึ้นนั่งบ่บ่ได้ได้เอารูปพ่อขึ้นบ่ได้ได้
เปลี่ยนซื้อเป็นเองก็นะปู
โน่ ช้าแล้วบักเครื่องอื่นขอแว่นคือ ไม่เปลี่ยนยังไงก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนยังไงก็หน้าเก่าๆเดิมๆเนาะ
เสียงหัวรอเสียงเอกก็ได้
เออ ถึงถึงเปลี่ยนไปก็ไม่ได้เมียอื่นอ่ะ ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมเนาะใช่ไหมบอกชาร่า จะเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีคนเอาน่ะ จะเอาได้ยังไงอีนางกอบกอดถือแช่รออยู่นะ ได้สิกาเนาะ เชียงเป็นเชียงตายเลย
น้อยอันนั้นคือว่า
ร่างเบิ้งเถอะแล้วผู้ใดมาไกลกว่าเธอร่างเบิ้งเถอะแล้ว อีนางกอบกอดเอาตายนะแต่ว่าพอไม่เตือนพ่อพ่อก็ได้เด้ก่อนน่ะ
ปูลูกหลานซื้ออันนี้มาให้ถวาย
ใช้เบิ้งอันนี้มันเป็น
อันนี้
อันนี้บอก คืออันนี้ว่าท่านมาถวายพ่อโอ้ยได้แค่เอออาพ่อถือไว้พ่ออันนี้ให้ก็ลูกเด้อ เออหายมือโขกมือระมือโขกมือมัน เออสักการะบูชาถือใครเคยว่าพวกมาหลอกมาไล่ว่าไม่อันนี้เด้อเด้อจากไป นั่งบนว่าว่ามาดูแลเรื่องอันนี้
ไปแล้ว
นี่เราบอกเลยตรงนั้นคือตรงนั้นว่าไป
แม่นอยู่ดอกปูมันเป็นจังซี่ล่ะสมองนี่
เออ บอกตรงนั้นคือตรงนั้นวันนี้ถามว่าเรื่องบาทนี่คือบอกว่า
ปูแจกติดแหม่
ว่า
ปูปูบอกตัวไหนจะปู
เลขท้ายได้หนึ่งศูนย์ห้าแหม่
คือได้ว่า
จ้า
คือได้อืมวันนี้ห้ามคือได้นะ
จ้า
ขั้นคือได้ว่าให้มาก่อนนะมูนะ เอาให้มันได้งวดถึงมาว่าคือคือหกนะ
จ้า
ถ้าใครคืออึ้งหัง
วันนี้ปู่หล่อจังเลยอ่ะ
หมดเลย เต็มครัวพี่
ซื้อตัวไหนจะปู
หมดยา
รอตาใดล่ะจ้ารอตาใด
รอทางว่า
แขนก็งามมองแขนก็งามกับปู
แม่
แขนนี่ละงามนะปูจ้าแขนนี่ละแขนนี่ละ
ชูสองนิ้วหรือชูสามนิ้วหรือ ชูสองนิ้วหรือขาเอาสองนิ้วกว่า
สอง
สู้สองนิ้วดิปู
ชูสองนิ้วกว่า มันน่ารักเนาะ
มื้อนี้แม่นบ่ปู
สำหรับวันนี้ชูสองนิ้วก็พอ
น่ารักที่ปู
เอายังใส่ละปู
ชูสองนิ้วเลยดิอืม
แอปแปลความมาปู
ชูสองนิ้ว แต่ว่าผมคือชมถูกนะ
เราได้สนใจ
ชูสองนิ้วปู
ชูสอง
ยิ้มว่าเอาหยังใส่ปู
ชูสองนิ้วคือคือคือเป็น
สู้สองนิ้วซื่อ
สองนิ้ว
เพียงนั้นมันจะเก่าแหวนก็ใช่
โอ้โอ้
แม่ก็ไม่หานิ้วเลยแต่ว่าชูสอง มันเชื่อจังไงละป่า
สองสองห้า
ครบบ่คือ
ครบครับ
ครบเนาะ
ครับปู
บอกใช่ละพอนำบน
เออครบหนึ่งสอง
น้ำน้ำน้ำ
ห้า
เออมือกี่นิ้ว
ห้านิ้วครับ
เออแล้วก็ชูสองอ่ะ
ครับผม
มันเป็นอะไร
เป็นห้าสอง
สองห้าศูนย์
ลูกชายสวนมาได้ไหน
นิ้วมีสิบจะปู่
นี่ว่าท่านใช้บักกอกกู
แต่บอกกอก
นี่ละหัวหลังคือคู่มาเปิดกระขังนะเออมาเปิดกระขังเอาแล้วแล้วเขาสิถ่ายกันเนี่ย
ค่ายเห็นปู่เขาจะบอกเลขจะปู่
เอาเขาชูสองนิ้วอ่ะปวดหมอ
เอาเร็วๆปู่ว่า
อันโซ่ให้แตงโมเดี๋ยวปูโซ่นิ้วเดียวดิ
เอาไหนอือนั่งแตงโม
ครับ
นั่งแตงโมมาจากวันที่บาท
มันจะไปสิบบาท
มาจากวันที่บาทเออมือเลยมาจากที่บาท
ครับ
แต่ว่านั่งรับพอถึงให้ตั้งหาก
ครับปู
แต่ว่านี่คือของหนึ่งก็อืมมือแหวนห้าวงใช่ไหมแต่ว่าชูท้อแค่นี้แหละอืมโอ้แคบคือเก่ากินน้ำแล้วก็แคบคือเก่าโอ้ยมันม่วน
เอ๊บปาดมวน
ม่วนไปไหนอยู่
ปูเปลี่ยนเสื้อให้ลูกในปูลูกลำบากแห่งมีแตนกบิน
เปลี่ยนไปอีนั่งขอดครับ
ขอดขอด
นกขอดจังแหม
ขอดไงขอด
ว่านี่แหละแค่ตายค่ะตอนนี้นกขอดนกหน้าไม่ขอด
นั่งขอด
เปลี่ยนมามา
เปลี่ยนให้
เปลี่ยนจากนกเป็นหนูว่ะ
นกเป็นหนู
ดุดเอาอะปู
คือว่าอีนั่งหนูเขาเป็นไงหนูกับบ่ได้นกกับบ่ได้ไก่กับบ่ได้คืออีนั่งป่าวะป่ากับบ่ได้หาคืออยากว่าอีนั่งนก
คือเก่าอะปู่
นกแกงเว้นกับบ่ได้มือขายากแล้วค่อยคือหาคือหามาแล้วอีนั่งนกแล้ว
จ้าปูนกซื่อๆนกปูลูกกันลำบากหายนกซื่อ
นกกระจาบ
มีข้าวกองไฟอีกแล้วบ่จักนกขอดเนาะบ่จักนกอีหยังก่อนนกกระขาบ
นกขุมอะไรติปู
โอ้รู้ได้โกงอยู่แล้วเออได้แล้วชื่อไหนก็น่ากระต่ายกระต่ายกระต่ายเนาะเออชื่อกระต่ายแล้วผังเด้อ
สึกกระต่าย
จ้าปูสิไปเปลี่ยนชื่อใหม่
ชื่อว่ากระต่ายแล้วเออนกเด้อเออกระต่ายแล้ว
จ้าปู่
โอ้กระต่ายมาแล้วกระต่ายมาแล้วจังถึงน่ารักดิเนาะ
จ้าปู่
เอาชื่ออีนั่งกระต่ายเด้อเด้อจำชื่อเจ้าของอืมอ้าวหมดแล้วเนาะหมดยัง
จ้า จ้าปู
จ้ามื้อนี้ให้แจกน้ำจักแก้วเนาะปู่
เมื่อไงวะ
จ้า
แกคิดแปดบาทอืม
แล้ววันที่สิบหกเด้ปู่
ว่าคือคือผมจะคุยกัน
จ้า
บ่ว่ามึง
โอ้มา
สิฟ้าวไปจ้ะ
เปล่าเลย
เออคือพ่อไปร่างมือเออแกร่างไปคือแปดคือแปดคือแปดเยอะๆไปแกไปแกอ้าวเท่านี้ละอืม
จ้า
ให้ลูกรักมือขบมือหลักมือขบมือมันอายุวันรักขบเขาเขารักเฮงเฮงรวยอืมคือแล้วก็ก่อน
จ้าปู
คือเอาก้อนง่ายว่ะ
จ้า
คือแปด
จ้า
เท่านี้ละอืม
สาธุสาธุสาธ
บายุ
สิบแปด
ก่อนง่าย
ก่อนไง
เออ ก่อนง่ายแค่เดี๋ยวนี้แหละ
ก่อนเที่ยง
ก่อนง่าย
ก่อนง่ายพี่น้อง
นั่งลำมา
ของง่าย
รอบครับสวัสดีสวัสดีครับ ไปธุระ